สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ ติดตามคลิป พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ตั้งแต่คลิปแรกที่มีความยาวถึง เกือบสองชั่วโมง นะครับ ส่วนคลิปถัดๆมา เราก็ทำเป็น หมวดเป็นหมวดแยกย่อยลงมาเพื่อไม่ให้คลิป มันยาวจนเกินไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้าย ในเรื่องของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ โดยเป็นหมวดที่เก้า ว่ากันถึงเรื่องเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และก็ ภาคผนวกซึ่งมี มีบางส่วนที่ ควรจะ รับรู้ นะครับและก็ น่าจะเป็นเรื่อง สำคัญสำคัญที่นำไปใช้ได้นะครับแต่ก็ในในภาคผนวกในส่วนมากก็คือจะเป็นเรื่องที่ มันพ้นระยะเวลากันไปแล้วแต่ก็ยังมีเรื่องที่ บังคับใช้ในปัจจุบันอยู่นะครับ มาตราหกสิบสาม นะครับหมวดที่เก้าเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มาตราหกสิบสาม รัฐต้องจัดสรรคลื่นความถี่ สื่อตัวนำและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่จำเป็นต่อการส่งวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ วิทยุโทรคมนาคมและการสื่อสาร ในรูปอื่นๆเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับ การจัดการศึกษาในระบบ การจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษา ตามอัธยาศัย รวมทั้งการทานุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมตามความ จำเป็น ที่ เห็น กันอยู่ ก็จะมีอยู่ สองคลื่น นะครับที่เราเห็นเห็นคุ้นเคยกันอยู่ หนึ่งก็คือ สถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ถ้าจำไม่ผิดก็คือ ตัวนี้ E T V นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้กัน ทั่วไป คือ ดี แอล ที วี ตรงนี้โรงเรียน สามารถ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้เลยนะครับ โรงเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่วน อี ที วี เป็นเรื่องทั่วๆไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ทั่วๆไป ไม่ได้เป็นแบบระดับชั้นไม่ได้เป็นกลุ่มสาระไม่ได้เป็นเนื้อหาวิชา นะครับ สามารถเข้าเลือกรับชม ได้ตามความเหมาะสม ส่วน ดี แอล ที วี นี่ เป็นการนำ การจัดการเรียนการสอน จากโรงเรียนวังไกลกังวล จะสอนเป็นชั่วโมงมีตารางเรียนมีตารางสอนนะครับ เป็นชั่วโมงเป็นวิชาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยนะครับมีมีสองส่วนนะครับเท่าที่ เห็นกันทั่วๆไปนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ดี แอล ที วี นี่ก็ยัง ทำเป็นเว็บไซต์นะครับทำเป็นเว็บไซต์ โดยนำคลิปการสอนต่างๆบรรจุไว้ในนั้นนะครับบรรจุไว้ในนั้น ผู้เรียนหรือผู้ปกครองก็สามารถไปโดด ไปโหลดรายการต่างๆลงมาไว้ที่เครื่อง เพื่อที่เราจะนำมา ใช้ ทบทวนหรือใช้เรียนเสริมสำหรับเด็กนักเรียนได้นะครับ และการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนวังไกลกังวล ครูผู้สอน ที่ จะต้องสอน แล้วก็ใช้ระบบ ดี แอล ที วี นี่ จะเป็นครูผู้สอนที่ผ่านการคัดเลือก มาเป็นพิเศษนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเทคโนโลยี ที่ มีความเหมาะสมและมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะครับ มาตราที่ หกสิบสี่ นะครับ รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนให้มีการผลิต และพัฒนาแบบเรียน ตำรา หนังสือทางวิชาการ สื่อสิ่งพิมพ์ ตลอดจน วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา นะครับ จัดให้มีเงินสนับสนุนการผลิต มีการให้แรงจูงใจแก่ผู้ผลิตและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เปิดให้มีการแข่งขัน โดยเสรี เอาสรุปง่ายๆก็คือ โฟกัสที่ หนังสือเรียน หรือตำราทางวิชาการต่างๆนะครับ ถ้าเป็นหนังสือเรียน บริษัทหนังสือนี่จะต้องทำหนังสือ แล้วก็ให้ หน่วยงานของรัฐ เป็นผู้อนุมัติ ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นปกในหนังสือนี่ก็จะมี มีหนังสืออนุญาตให้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปซื้อหนังสือเพื่อมาใช้ในการ จัดการเรียนการสอนตามโครงการไทยเข้มแข็งสองนะครับ นโยบายโครงการเรียนฟรีสิบห้าปี ที่ที่เคยพูดไปแล้วที่ให้โรงเรียนซื้อหนังสือยืมเรียน ซึ่ง การที่จะเลือกใช้หนังสือฉบับไอ้บริษัทใดสำนักพิมพ์ใด เราจะต้องพิจารณาดีว่า ได้ผ่านการอนุมัติให้ใช้ จากกระทรวง หรือยัง นะครับและการจะคัดเลือกเอาบริษัทใดก็ต้องผ่านภาคีเครือข่าย นะครับ ในการที่จะคัดเลือก ต่อไป มาตรา หกสิบห้า ให้มีการพัฒนาบุคลากรทั้งด้านผู้ผลิตผู้ใช้เทคโนโลยี เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการผลิตรวมทั้งการใช้เทคโนโลยีที่ เหมาะสม ผู้เรียน มีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถในการใช้ เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รัฐต้องส่งเสริมให้มีการวิจัยและพัฒนา การผลิต และการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา รวมทั้งการติดตามตรวจสอบประเมินผล ต่างๆนะครับ มาตรา หกสิบแปด ให้มีการระดมทุนเพื่อจัดตั้งกองทุนพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา จากเงินอุดหนุนของรัฐ จากค่าสัมปทาน และผลกำไรที่ได้จากการดำเนินการกิจการด้านสื่อสารมวลชน อันนี้นี่มี มีที่ เห็น ชัดเจนก็คือ การสนับสนุนจากกสทช.นะครับ ผ่านผ่าน โรงเรียนผ่านมายังโรงเรียนผ่านมายัง การศึกษานอกระบบนะครับศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ จัดสรรห้อง คอมพิวเตอร์ นะครับอาจจะใช้ชื่อ ต่างๆโรงเรียนใช้ชื่อแบบหนึ่งถ้าจัดสรรให้โรงเรียนโดยเฉพาะหรือจัดสรร ให้ชุมชนโดยตั้งอยู่ที่ ในโรงเรียน นะครับ ช่วงปีที่แล้วนะครับก็มีการ จัดทำในในโครงการรอบใหม่นะครับทำมาหลายรอบแล้วแหละนะครับเป็นโครงการรอบใหม่ใช้ชื่อว่า ศูนย์เรียนรู้ ดิจิทัลชุมชน ประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นโครงการ พ่อหลวง นะครับซึ่งก็จะมีหลายหน่วยงานในจังหวัดหลายหน่วยงานในจังหวัดที่รับผิดชอบประสานงานให้นะครับ บางจังหวัดก็จะเป็นสำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นผู้ประสาน บางโรงเรียนที่ได้รับมาก็จะได้รับมาผ่านโดยตรงจากกสทช.เลยก็มีนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ บอกว่า ได้รับเงินจาก ค่าสัมปทาน และผลกำไรที่ได้จากการดำเนินกิจกรรม สื่อสารมวลชนกสทช.ก็จะเอาส่วนหนึ่งของเงินตรงนี้แหละมาทำเป็นโครงการนะครับมันจะมีหลายๆโครงการของกสทช.นะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่ง ต่อมา มาตราหกสิบเก้า รัฐต้องจัดให้มีหน่วยงานกลางทำหน้าที่พิจารณาเสนอนโยบายแผนส่งเสริมประสานการวิจัย การพัฒนา การใช้การประเมินคุณภาพประสิทธิภาพ ของการผลิตและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา นะครับนี่คือหมวดที่เก้า เรื่องเทคโนโลยีเพื่อการศึกษานะครับ ทีนี้เรามาดูบทเฉพาะกาลนะครับ มาตราเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับภายในหนึ่งปีภายในหกปี โฟกัสตรงนี้อาจจะมีในข้อสอบ ภายในหกปีกระทรวงจัดให้มีการประเมินผลภายนอกครั้งแรก ภายในหกปี กระทรวงจัดให้มีการประเมินผลครั้งแรกพรบนี้ ประกาศใช้ปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบสอง นับไปหกปี คือการประเมินผลภายนอกครั้งแรกนะครับ ลองไปคำนวณดูนะครับว่า ประเมินผล ภายนอกครั้งแรก เมื่อไหร่นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีสิ่งที่จะต้อง รู้เพิ่มเติมก็คือ การจัดตั้งสำนักงานปฏิรูป การศึกษานะครับสำนักงานปฏิรูปการศึกษา บทบาทหน้าที่เยอะมากนะครับแต่เว เวลาที่จะนำมา ใช้นำมาปรับปรุงนำมาทำนู่นทำนี่ ค่อนข้างจะเป็น เป็นกระดาษมากกว่านะครับรัฐบาลแต่รัฐบาลก็จะมักจะเอาแต่นโยบายหาเสียงนโยบายของตัวเอง มาทำแต่หลักๆแล้วนะครับสำนักงานปฏิรูปการศึกษาที่ ยังทำอยู่ก็คือเรื่องของการจัดโครงสร้างองค์กรการแบ่งส่วนงานการจัดระบบครูอาจารย์การระดมทรัพยากรการร่างกฎหมาย ต่างๆนะครับ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีจะทำ นำไปทำหรือนำไม่นำไปทำ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสนอแนะเกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนะครับ อำนาจหน้าที่อื่นตามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ว่าด้วย องค์การมหาชน องค์การมหาชน คณะกรรมการ บริหารสำนักงานปฏิรูป มีจำนวนเก้าคน มีจำนวนเก้าคน ประกอบไปด้วยประธาน คณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง จาก ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะครับไม่เฉพาะการศึกษานะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การบริหารการศึกษา การบริหารรัฐกิจการบริหารงานบุคคลงบประมาณการเงินการคลังกฎหมายมหาชนกฎหมายการศึกษา ทั้งนี้จะต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่ใช่ข้าราชการหรือผู้ ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐรวมอยู่ด้วย ไม่น้อยกว่า สามคน เพราะฉะนั้น ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษา มีไม่น้อยกว่า สามคน ให้เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปการศึกษา เป็นกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการบริหาร นะครับ การสรรหาต่างๆ ให้มีคณะกรรมการสรรหา คณะกรรมการบริหารสำนักงานปฏิรูปการศึกษาคณะหนึ่งจำนวนสิบห้าคน คณะกรรมการสรรหาจำนวนสิบห้าคน นะครับ คณะกรรมการบริหารจำนวนเก้าคน อย่าจำสับสนกัน นอกนั้นก็ ไม่มีอะไร มากมาย นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นี่คือ พระราชบัญญัติ การศึกษาแห่งชาติ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ผู้สนองพระบรมราชโองการ ในพรบการศึกษาแห่งชาติสองห้าสี่สองคือ ท่านชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น และที่เราว่ากันมาทั้งหมดตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้ เป็นพรบการศึกษาแห่งชาติ ทุกฉบับ ที่มีการ แก้ไข มีการเพิ่มเติมมีการยกเลิกบางถ้อยคำ ด้วยเหตุผลต่างๆตามวาระ รวมแล้วที่ทำเป็นคลิปในครั้งนี้เป็นพรบการศึกษาแห่งชาติ ทั้งสี่ฉบับ ที่ยกเลิกไปแล้วไม่นำมาพูดนะครับ เอาสิ่งที่แก้ไข เอาสิ่งที่ เพิ่มเติมมาพูดมาคุยกันเพื่อความชัดเจน ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตาม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับสมบูรณ์มาจนจบ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปชุดนี้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไม่ว่าจะเป็นการสอบ เข้า เป็นครูผู้ช่วยไม่ว่าจะเป็นการนำไป ประกอบ นำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไป สำหรับคลิปพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับสมบูรณ์ก็ขอจบ ลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์ เพื่อเป็นการแบ่งปันให้กับคนอื่นต่อๆไป สวัสดีครับ